ใครท้องผูกมาดูสูตรนี้ค่ะ วิธีกินตามแบบการแพทย์แผนจีน ช่วยให้ขับถ่ายดี ขับของเสียให้หมดสิ้นไม่ให้ค้างค้างอยู่ในร่างกาย ซึ่งจะแบ่งอาการท้องผูกเป็นสี่ประเภท พร้อมวิธีแก้หรือบรรเทาอาการดังนี้ค่ะ หนึ่ง ท้องผูกเพราะกินเผ็ดหรือหวานมัน อาหารประเภทนี้จะทำให้ความร้อนเข้าสู่ลำไส้ ส่งผลให้น้ำในลำไส้แห้ง อุจจาระจึงเคลื่อนตัวออกมาไม่ได้ เกิดการตกค้างในลำไส้ ท้องผูกแบบนี้มักมีอาการคอแห้ง กระหายน้ำ มีกลิ่นปาก และปัสสาวะมีสีเข้ม แก้ไขได้โดย ขับความร้อนและเพิ่มความชุ่มชื้นให้ลำไส้ แนะนำให้กินกล้วย ฝรั่ง มะละกอ สับปะรด มันเทศ และผักบุ้งค่ะ สอง ท้องผูกเพราะกินอาหารดิบหรือเย็นมากเกินไป ทำให้พลังชี่ที่ลำไส้ไหลเวียนไม่สะดวก จนเกิดอาการท้องผูก และมักมีอาการปวดท้อง แน่นท้อง มือเท้าเย็น แก้ไขได้โดย การใช้วิธีเพิ่มความอุ่นในลำไส้ ขจัดความเย็นออกไป ด้วยการกินหัวหอม ขิง ข่า ต้นหอม สาม ท้องผูกเพราะเครียดหรือนั่งมากเกินไป ทำให้การไหลเวียนของพลังชี่ในลำไส้ติดขัด ขับอุจจาระออกยาก มีอาการปวดอยากถ่ายแต่ถ่ายไม่ออก หรือถ่ายออกแต่ไม่สุด แก้ไขได้โดยการกระตุ้นการไหลเวียนของพลังชี่ให้กลับมาเป็นปกติ โดยแนะนำให้กินหัวไชเท้า แครอท กล้วย และแอปเปิ้ลเขียว สี่ ท้องผูกเพราะมีอาการเจ็บป่วยไม่สบาย เช่น คุณแม่หลังคลอดที่มีร่างกายอ่อนแอ ผู้ที่มีภาวะเลือดน้อย ทำให้ลำไส้ไม่มีแรงบีบตัว แก้ไขได้โดย หากมีอาการพลังชี่พร่องร่วมด้วย จะไม่มีแรงเบ่ง จึงต้องกินอาหารบำรุงพลังชี่ช่วยขับถ่าย เช่น ซุปฟักทอง ซุปงาดำ พุทราจีนใส่น้ำผึ้ง การแพทย์จีนสมัยใหม่ เน้นการดูแลรักษาระบบขับถ่ายจากต้นเหตุ ดีท็อกซ์ลำไส้ ขับสารพิษและของเสียออกจากลำไส้ให้หมดสิ้นได้ทุกวัน โดยไม่ต้องพึ่งยาระบาย การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า